พระมาจโลกาธิปติ สหัปปติ กัตอัญชลีอธิวรังอายาจทา สันติทาสตาปราชาคชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง
สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุการจำเดินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ร่วงแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบหก พรรษา ปัจจุบันสมัย มกราคมมาสุรทินที่หนึ่งรวิวาโรหรือวันอาทิตย์ พระพุทธศาสนายุการจำเดินแต่ปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีในอันพุทธบริษัทจะพึงกำหนดนับได้ ด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ กาโรคสติภูตานิ สัพพาเนวะ สหัต ตนาติ ติณโอกาสวันนี้อาตมาภาพจะได้รับประทานเสด็จพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาฉลองศรัทธา บารมีกับญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมกันประกอบการกุศล เริ่มต้นในปีใหม่ ที่เข้ามาเยือนกับเราทั้งหลาย อันชาวโลกทั้งหลายนับเนื่องด้วยเวลาแล้วเรามีโอกาสมากระทำความดีในที่นี้เป็นการรักษาบุญเก่าเพิ่มเพิ่มเพิ่มเติมบุญความดีใหม่ อย่างกุศลแห่งความดีอันเป็นรากเหง้าของจิตของเราทั้งหลายให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป อันเป็นอนุสัยสะสมความดีในชาตินี้และชาติต่อๆไป ซึ่งก็จะได้ แสดงพระธรรมเทศนาให้สดับตับฟัง ใน ช่วงเวลาแห่งเทศกาลที่เราทั้งหลายมา ร่วมทำบุญณที่นี้เพื่อฉลองวันใหม่แห่งศักราชใหม่ที่เรานับเนื่องกันมาไปพอสมควรแก่ เวลา อันเงินทองหล่นหายย้อนไปหา อย่างมีค่าหวังพบประสบสม แต่วันคืนผ่านไปนุ่งปารม อย่านิยมหวังประสบจะพบเลย วันคืนนั้น นะเป็นสิ่งที่กำหนดและร่วงไปตลอดเวลา ในขณะที่มันร่วงผ่านไป มันก็นำชีวิตของเรา ติดตามไปด้วย คนที่ยังวัยเด็ก นะก็เหมือนพระอาทิตย์ ที่กำลังได้ขึ้น ส่วนมาถึงวัยชารากันแล้ว ก็เหมือนพระอาทิตย์ที่คล้อยบ่ายใกล้จะตก เวลาแห่งชีวิตของเราทั้งหลาย มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง และมีค่าเป็นอย่างยิ่ง ชีวิตของเรานั้นต้องการโอกาส เรารู้ไหมว่าโอกาสของชีวิตเราที่เกิดมาเป็นมนุษย์หนึ่งชาตินี้ นะมีมากน้อยแค่ไหน นับเนื่องเราจากเป็นปี ปีเป็นวัน วันเนี่ยนะยี่สิบสี่ชั่วโมง ในหนึ่งวันทยอยออกไปอีกเป็นวินาทีมี แปดหมื่นหกพันสี่ร้อย วินาที โอกาสของเรานั้น นะบุคคลใดที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์หรือเป็นคนแล้วเนี่ย ถือว่าเป็นสัตว์ประเสริฐที่สุดในโลกนี้ บุคคลอาจจะสร้างโอกาสต้องรู้คุณค่าของเวลาเป็นอย่างยิ่ง และบุคคลที่รู้โอกาสคุณค่าของเวลาบุคคลนั้น จะได้ของขวัญอันมีค่าที่สุดของชีวิต เวลาที่เป็นของขวัญมากที่สุดของชีวิต ก็คือเวลาปัจจุบัน ปัจจุบันนี้แหละนะคือสิ่งที่เราสามารถ สร้างโอกาสสร้างของขวัญสร้างสิ่งต่างๆให้เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนได้ ถ้ามันร่วงไปแล้ว มันก็กลายเป็นอดีต ทำอะไรไม่ได้แล้ว ส่วนเวลาที่ยังมาไม่ถึงเราก็เรียกว่าอนาคต ก็ไปทำอะไรมันไม่ได้เหมือนกัน สิ่งที่เราทุกคนทำได้ ก็คือปัจจุบัน เราทำอะไรในปัจจุบันนี้ไว้ นะมันก็มีมิติแห่งการเชื่อมโยงของเวลานั้นๆสิ่งที่เราได้มาทุกวันนี้นะ ก็มาจากปัจจุบันในอดีต ปัจจุบันอดีตเราสร้างอะไรไว้ เช่นเราปลูกต้นไม้ไว้สักต้นมันก็เติบโตให้ผลในวันนี้ เราสร้างนะทรัพย์สร้างเงินสร้างทองบ้านรถต่างๆไว้มันก็ส่งผลมาถึงวันนี้ ถ้าบุคคลใดมองออกมองเห็น ก็จะเข้าใจแห่งกาลเวลา และถ้ามองไปในชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันถ้าเราจะสร้างอนาคต เราไม่สามารถไปสร้างที่อนาคตได้แต่เราต้องสร้างที่ปัจจุบัน ที่มันจะเติบโตเปลี่ยนแปลง และเปลี่ยนไป ตามสิ่งที่เราสร้างไว้ในปัจจุบันนี้มันก็จะเป็นอนาคตที่เราทำในภาษาพุทธศาสนาท่านเรียกว่ากรรม คนเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยจะทำกรรมอันใดไว้ เราก็ได้รับผลของกรรมนั้นๆทำดีเราก็ได้รับความดีทำไม่ดีเราก็ได้รับสิ่งไม่ดี ทีนี้มนุษย์เราทุกคนต้องการความดีหรือความสุข ไอ้ความสุขเนี่ยมันมาจากไหน เรารู้บ้างไหมเราอยากได้ความสุขนะสุขมันเกิดที่ไหน สุขมันเกิดที่สองอย่างคือเกิดที่กาย กับที่ใจ เขาเรียกว่ากายสุขเจสิกสุข ความสุขเนี้ยนะมันเกิดที่กาย เนื่องจากเราสามารถดูแลกายปนเปื้อกายของเราให้กายเรามีความสุขสบาย อะไรที่ทำให้กายไม่สบายได้เราก็แสวงหามาให้มัน เช่นนะ สิ่งที่ทำให้กายเราสุขสบายก็คือความไม่มีโรค ถ้าเราไม่มีโรคมาเบียดเบียนเรียกว่ากายมันสุขสบายที่สุด จะเรียกว่าอโรคยาปรมาราภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ นั้นในเวลาใดที่เรามีร่างกายอยู่อย่างน้อย เราก็ต้องพยายามรักษามันให้มันแข็งแรง นะดูแลให้ดีด้วยอาหารอากาศนะและออกกำลังกายหรืออารมณ์ของจิตใจก็เกี่ยวกับกาย ดูแลไว้ให้ดีมันก็มีความสุข และสิ่งที่เนื่องกับกายนะมันก็มี และก็ความสุขใจ สุขใจมันมีจากความสนุกกับความสงบ บางคนก็ชอบสนุกปีใหม่ไปเฉลิมฉลองกันให้เกิดความสนุกก็รู้สึกว่าจิตใจชุ่มชื่นเบิกบานได้เที่ยวได้ฉลอง แต่ พอถึงเวลาที่นะวัยสวสูงวัยชราภาพมา ความสนุกแบบนั้นมันหมดไป ก็เหลือแต่ความสงบ ใจที่มันสงบได้มันก็เป็นสุขสุขใดอื่นจะยิ่งไปกว่าสุขแห่งความสงบไม่มี เพราะความสงบเป็นสุขที่สุด เพราะว่าสุดท้ายแล้วความสนุกนั้นมันหมดไป มันก็ต้องหาอยู่เรื่อยๆต้องเติมไว้เรื่อยๆไม่เติมเมื่อไหร่มันหมดแต่ความสงบไม่ต้องเติม สุขจากความสงบมันเกิดขึ้นโดยธรรมชาติของมัน ปกติของมันก็คือไม่ต้องไปเติมมันก็สงบอยู่แล้ว เพียงแต่ว่า นะเราเข้าไปสงบได้ แต่สิ่งที่มันเนื่องกับกาย และจิต เขาเรียกว่าสุขมันอิงอามิส นะ กับสุขที่ไม่อิงอามิสนะเป็นสามิสสุขกับนิรามิสสุข สุขประเภทอิงอามิส คือสุขเกิดจากการที่เรานะมีทรัพย์ มีทรัพย์และเราก็ใช้จ่ายทรัพย์ ทำอาชีพให้เกิดทรัพย์โดย นะมันไม่ผิดกฎหมาย เรียกว่าเราทำอาชีพโดยความบริสุทธิ์ ไม่ผิดกฎหมายไม่ผิดศีลธรรมหรือประเพณีใดๆและ เราต้องมีสุขเกิดจากการไม่เป็นหนี้ด้วย เพราะนั้นสี่อย่างในทรัพย์นี้มีใช้ นะหาและไม่หาแบบเป็นหนี้ สี่ประการนี้จึงสุขจากเกิดจากการมีทรัพย์ ทีนี้คนทั้งหลายก็คิดอีกว่าทำไงจะให้ได้ทรัพย์มา ไอ้การได้ทรัพย์มาเนี่ยมันต้องดูทางเข้าและทางออก นะ อย่างแรกที่จะทำให้ทรัพย์มันอยู่กับเราได้นาน นอนเนื่องอยู่กับเราได้นานนั้นเราก็ต้องพยายามอุด ทางรั่วเสียเหมือนน้ำอันเราตักน้ำถ้าภาชนะมันรั่ว น้ำก็หมด นะถ้าเราอุดรูรั่วได้น้ำก็อยู่กับเรา ทรัพย์ก็เช่นเดียวกันเราอุดรูรั่วได้ทรัพย์ก็อยู่กับเรา อุดรูรั่วอย่างไรโดยมากเรารั่วไปทางเรียกว่าอบายมุข ปากทางแห่งความเสื่อม ความเสื่อมนี้นะมันจะเห็นได้ว่าที่พูดไปมักจะมากับตัวสุขที่มาจากความสนุก เราอยากไปเที่ยวไปไหนต่างๆนี้นะ มันมักมีอบายมุขปนเข้ามา อย่างแรกเลยเวลาเราฉลองกันก็ต้องมีของเมา นะน้ำสุรา เมลัย ต่างๆพวกนี้ นะ เสพให้มันเมากล่อมให้มันสติมันเลอะเลือน เดี๋ยวเราจะปลดปล่อยได้อย่างเต็มที่ ความรู้สึกของมนุษย์เป็นเช่นนั้น ไอ้ความนะอัดอั้นตันใจอะไรที่เก็บเอาไว้ อย่าไม่เมาพูดไม่ได้ทำไม่ได้แต่พอเมา ทำได้พูดได้ แล้วก็แสดงท่าทาง พลิก แปลกออกไปจากปกติได้ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวเองได้ปลดปล่อย บางคนอยากรวย ก็ไปเล่นการพนัน นะพวกนี้ก็ทำให้หมด ไปมากไปใหญ่ ตับจะหมดไปได้อีกอย่างก็การเที่ยว การเที่ยวการดูการเล่นเที่ยวต่างๆนี้ หมดเพราะเราเที่ยวแล้วมีไหมที่บอกว่าเที่ยวโดยไม่ใช้ทรัพย์เลยสักบาท เป็นไปไม่ได้ นะเราเที่ยวเมื่อไหร่ปุ๊บออกจากบ้านเมื่อไหร่เราต้องจ่ายทรัพย์แล้ว มันคุ้มค่ากับที่เราเหนื่อยยากหามาได้หรือไม่ นะไม่ว่าเที่ยวกลางดูการละเล่นหรือเที่ยวกลางคืนก็เป็นอันตรายเป็นอบายมุข และ นะข้อต่อไปก็เรียกว่าคบคนไม่ดีหรือคนชั่วเป็นมิตร ก็ชักชวนเราไปเสียหาย ไปในทางต่างๆไม่ว่าจะเมาจะเล่นการพนันจะเที่ยวทั้งหลายมาจากเพื่อน หรือมิตรที่ไม่ดีมักชวนเราไปเสี่ยงทรัพย์ และสุดท้ายในอบายมุขก็คือเรื่องของการเกียจคร้าน การทำงาน เมื่อไม่ทำนะอยู่เฉยๆทรัพย์จะงอกเงยขึ้นมาเอง เหมือนต้นไม้เป็นไปไม่ได้ เงินยังไงมันค่ามันก็อยู่คงแค่นั้น ถ้าเรารู้จักบริหารรักษานะมีปัจจัยหรือมีเงินแล้ว ไม่ใช่เก็บ แล้วมันจะงอกเงย คนฉลาดต้องรู้จักดูแล ไม่เกียจค้านเอาไปลงทุนสร้างกิจการให้มันงอกเงยขึ้นมาเติบโตขึ้นมา เพราะเงินทุกวันเขาเรียกว่าเงินเฟ้อ คือมันลดค่าลงไปเรื่อยๆเช่นสมัยก่อนก๋วยเตี๋ยวชามสามบาทห้าบาทขึ้นมาสิบบาทยี่สิบบาททีนี้สามสิบบาทสี่สิบบาท ค่าเงินมัน ถ้าเราเก็บเงินไว้เมื่อ สี่สิบปีที่แล้ว ค่าเงินมันหายไปเยอะเลย แต่ถ้าเราทำให้มันงอกเงยขึ้นมาไม่เกียจคร้านเอามาใช้ทำงานมันก็มีค่าและเพิ่มพูนขึ้น นี่เรียกว่าอุดทางรั่วในชีวิต คนที่คิดจะสร้างทรัพย์ให้เกิดเป็นความสุข ส่วนความเพิ่มเติมจากขี้เกียจก็คือตรงกันข้ามกับอบายมุขก็คือต้องขยัน อุทธานสัมปทานลุกขึ้น คนขยันดูง่ายๆคือเวลาที่บอกไปในเบื้องต้นแห่งชีวิตเรามีวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเท่าๆกัน นะเซเว่นมันรวยเพราะมันทำเวลาได้ทุกวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมง ไม่มีหยุดแล้วเราล่ะทำงานวันละกี่ชั่วโมงหาปัจจัยหาเงินได้วันละเท่าไหร่กี่ชั่วโมง ทั้งๆที่เรามีเวลาเท่ากันยี่สิบสี่ชั่วโมง แต่เราลุกขึ้นมาทำงานเพื่อแสวงหาเครื่องเลี้ยงชีวิตได้กี่ชั่วโมง นั่นก็คือคุณค่าที่เราได้จากเวลา เมื่อเราได้นะ เงินทองได้ทรัพย์มาแล้วสิ่งที่จะต้องไว้ ดูแลไว้คือรักษามันด้วย นะให้มันดีอารักขามันยามเขาเรียกว่ามีสลึงพึงบรรจบให้ครบบาท อย่าให้ขาดสิ่งของต้องประสงค์มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากนักจะยากนั้น ไม่ควรซื้อยาไปที่ไรซื้อ ให้เป็นมื้อเป็นคาวทั้งข้าวหวาน อย่างพ่อแม่แก่เฒ่าชรากัน เราลูกหลาน ควรยึดมั่นกตัญญู นะ เมื่อท่านแก่ตัวหรือเราแก่ตัวก็มีทรัพย์ดูแล และนะก็คบคนดีอย่าไปคบคนชั่ว และพยายาม ในข้อสุดท้ายคือให้มันเสมอต้นเสมอปลายทำอะไรไว้นะไม่ใช่พอได้สดับตับฟังความรู้ไปขยันเลยแต่ทำได้วันสองวัน นะ หายแล้วเลิกกลับไปเหมือนเดิม มันก็ไม่เกิดประโยชน์ นะทำอะไรนิทานสมัยก่อนเขาเล่าเรื่องกระต่ายกับเต่า ไอ้กระต่ายมันเก่ง แต่เวลามันมาวิ่งแข่งกับเต่าโอ้ยมันชนะสบายเลยประมาท นอนซะบ้างเล่นซะบ้าง เต่ามันไม่เก่งหรอกแต่มันเดินเรื่อยๆมีความเพียรพยายามทำไม่หยุดมันจึงชนะ ก็สอนพวกเราไว้ให้เช่นกันคนเก่งคือคนที่ทำสม่ำเสมอ นะไม่ใช่ทำแป๊บเดียวแล้วหยุดเช่นนั้น นั่นสำหรับคนที่สร้าง ชีวิตในวัยเบื้องต้นแต่เมื่อถึงยาม นะพระอาทิตย์บ่ายคล้อย ลงไปแล้ววัยชราเริ่มมาเยือน นะเขาเรียกว่ามารมาเยือนแล้ว มารนี่มีกิเลสมา ที่สำคัญเรียกมัจจุราชมา ในวัยเด็กมันเป็นเทวบุตรมาความดีความสุขสันต์แต่พอแก่ตัวแล้วนะ มารคือมัจจุราชคือความตายมันใกล้เข้ามาทุกทีทุกที เราจะทำชีวิตยังไงให้มีความสุขที่เป็นความสงบได้ ก็นะพึงยกคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ขึ้นมาพิจารณาเป็นนิจ ในองค์แห่งการตรัสรู้พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านยกถึงหลักสำคัญของคนที่พิจารณาในหลักธรรมที่นำไปใช้ เรียกว่าอริยสัจสี่ มองเห็นบ้าง นะในทุก ความสุขทั้งหลายที่เราได้มาถ้าเป็นนะสุขที่เป็นกายิสุขหรือเจตสิกสุขก็แล้วแต่ นะ อย่าลืมว่า มันได้มา เพราะ ความสุขแล้วมันก็ยังมีความทุกข์ปนมาด้วย มันไม่ได้มาแต่ความสุข ทำไมถึงบอกเช่นนั้น โยมทั้งหลายก็ลองกลับไปนึกดูว่าสิ่งใดที่เราเคยได้มาแล้วมีสิ่งใดในชีวิต ที่มันอยู่กับเราได้นาน มันไม่เปลี่ยนแปลงมันคงที่ มันไม่หายไปเลยมีไหม แม้กระทั่งร่างกายของเราเนี่ยมันก็กำลังเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา มันไม่คงที่ยังรักษามันไม่ได้เลย แล้วจะไปรักษาอะไรในสิ่งอื่นๆนี่คือความจริงว่าเมื่อเรารู้ความจริงเช่นนี้ว่าพอทุกอย่างมันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปตามเวลาเนี่ยนะทุกขณะมันกำลังเปลี่ยนไปทุกวินาที เห็นความจริงแห่งทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมากับสุข มันปนกันมา เพราะนั้นคนจะสงบได้อย่าคิดไปละทุกข์อย่างเดียวต้องละให้หมดละทั้งสุขละทั้งทุกข์มันไปด้วยกันเนี่ยมันก็จะหมดไปด้วยกันถ้าเรายังดึงความสุขอยู่ตราบใดตราบนั้นทุกข์มันก็ยังมาอยู่ เพราะความสุขมัน ก็เสื่อมหมดไปความทุกข์มันจะมาแทนที่ เพราะเหตุนี้นะบุคคลเห็นแล้ว นะพึงประพฤติปฏิบัติ ขัดเกลานิสัย การจะดับนะทุกข์ให้ไปดับที่สมุทัยคือต้นเหตุ เรา ในวัยที่นะผ่านเลยมาเยอะแล้ว เราจะมองเห็น ว่าโอ้ นะชีวิตอันล่วงเลยมาแล้วและเหลือน้อยนี้จะทำไงกับอนาคต ไม่ใช่ชาตินี้แล้ว เริ่มมองไปถึงชาติหน้าแล้วจะเอาประเภทไหน ท่านชี้ไว้สมุทัยก็คือมีกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา ชี้ไปในภพถึงชาติหน้าความเป็นจริงก็คือกามภพรูปภพอรูปภพ และภพที่ไม่อยู่ในทั้งสามนี้หลุดได้คือภพแห่งพระนิพพาน ถ้าตราบใดเรายังพอใจอยู่ในนะสุขความสุขแห่งทางโลกอยู่ยังเป็นกามภพอยู่ เรายังติดอยู่ในตัณหาเราก็ยังติดอยู่ในกามภพอยู่ นี่ภพนี้ไม่ได้ เราจะไปเกิดเป็นเทวดาแต่ติดอยู่ในโลกมนุษย์จิตใจยังอยู่ในโลกมนุษย์จะไปเกิดเป็นเทวดาได้ไหมไม่ได้ เราก็ยังพึงพอใจสมบัติของมนุษย์ บุคคลต้องพึงอยากเป็นเทวดาก็ต้องพึงพอใจในสมบัติของเทวดา นะแต่ถ้าพึงอยากเป็นมนุษย์แต่ไปพึงพอใจสมบัติของสัตว์เดรัจฉานหรือสัตว์นรกมันก็เป็นสัตว์มนุษย์ไม่ได้ ด้วยเหตุนี้ และความที่จะหลุดพ้นได้จากนะ ความเป็นนะภพต่างๆคือสมุทัยนั้นได้ก็มีจริงท่านเรียกว่านิโรธ แต่เราก็ต้องไปใช้ตัวมรรค เป็นเครื่องประพฤติปฏิบัติ สองข้อแรกเรียกว่าเป็นปัญญาสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ รู้ ทิฏฐิแปลว่าความเห็น เห็นถูกต้องเห็นชอบเห็นในอริยสัจความหลุดพ้นจากทุกข์ได้ เห็นหรือไม่ ปัญญาอันเห็นความจริงเข้าใจความจริงอันนี้เป็นนะ ไม่ว่าวัยไหนพิจารณาเห็นได้บุคคลนั้นก็ทำชีวิตให้มีความสุขเหมาะสมกับวัยได้ ฉะนั้น นี่อย่างแรกคือต้องใช้ปัญญา ปัญญาที่เห็นปัญญาที่เข้าใจ ว่าชีวิตเนี้ยเราจะมีความสุขได้เราต้องการความสุขแบบไหน สุขกาย สุขใจสุขเกิดจากอามิสคือสิ่งของหรือสุขเกิดจาก สิ่งที่ไม่มีอะไรคือว่างเปล่านั่นแหละแต่มันเป็นความสงบ มันก็มีเหตุเนื่องกันแบบนี้ด้วยความสุข นั่นชีวิตเรามีความสุขผู้คนต้องเห็นก่อน คนทั้งหลายปัจจุบันคือไม่สามารถที่จะรักษาศีลปฏิบัติธรรมได้เพราะ ไม่ศึกษาให้เกิดปัญญา ส่วนสัมมาสังกัปปะคือต้องดำริชอบรู้แล้วต้องทำ เรารู้ว่าข้อต่อไปคือรักษาศีลรักษากายวาจา หรือรักษาอาชีพหรือการเลี้ยงชีวิตของเราให้มันถูกต้องให้มันดีรู้ว่าดีแล้วต้องลงมือทำบุคคลนั้นรักษาศีลบุคคลนั้นได้ชื่อว่ารักษากายวาจาให้ปกติเรียบร้อย เมื่อกายวาจาเราเรียบร้อยปกติจิตใจเราก็ปกติเรียบร้อยเป็นความสืบเนื่องดีต่อกัน และถ้าบุคคลใดหวังความเจริญในภพหน้าอันเป็นนะที่ยิ่งขึ้นไปไม่ว่าจะเป็น รูปภพอรูปภพหรือพระนิพพานบุคคลนั้นต้องศึกษาประพฤติปฏิบัติในกรรมฐาน กรรมฐานพอแบ่งออกเป็นได้สองกลุ่มใหญ่ๆเรียกว่ากลุ่มหนึ่ง เรียกว่าสมถกรรมฐานเป็นอุบายเครื่องสงบใจ เป็นการยกนะ จิตของเราที่เป็นเอกคตาจิตขึ้นมาข่มกิเลสไว้ได้ เป็นสมถะ ท่านเปรียบเหมือนเอาหินไปทับหญ้า หินไปทับหญ้าไว้มันก็ไม่งอกไม่โตแต่มันก็ไม่ตาย กรรมฐานชนิดนี้ก็กดทับกิเลสในใจไว้ได้ กิเลสไม่หมดแต่มันก็ไม่โต นะและกิเลสก็ไม่ตาย ส่วนอย่างที่สองเรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน กรรมฐานนี้นะเป็นอุบายเรื่องปัญญา เป็นความฉลาดในการรู้เท่าทันกิเลสตัณหาต่างๆและสามารถดับมันได้ ถ้าเปรียบเสมือนก็เหมือนเรานะเดินลุยหญ้าไปลุยมาเดินขับรถไปทับมันจนตายหรือฉีดยาให้ตายยันรากยันเง่า ไม่โตแล้ว เช่นเดียวกันกรรมฐานนี้ใช้ปัญญาเข้าไปดับนะที่เหตุ ก็เหมือนฆ่าหญ้าที่รากที่เง่าแล้วมันไม่งอกไม่โตได้ฉันใด ในวิปัสสนากรรมฐานก็ฆ่ากิเลสฆ่าตัณหาดับได้สิ้น อันนี้เป็นนะเรื่องที่ต้องนะใช้ความรู้เยอะหน่อยมีขั้นตอนมีวิธีการพอสมควรแต่เวลาที่จะอธิบายในพระธรรมเทศนาในวันนี้ ไม่มีแสลง โอกาสมีน้อยเวลาและวาลีไม่มีที่จะคอยใคร รถเมล์หรือรถไฟก็ต้องไปตามเวลาโอเอมัวอึดอัดก็จะพลาดปรารถนา พลาดแล้วจะโศกาอนิจจังเราช้าไป วันนี้นะเวลาได้ผ่านไป หมดเวลาแห่งการแสดงพระธรรมเทศนาให้กับญาติโยมทั้งหลายที่ได้สดับรับฟังมาพอสมควรแก่เวลาดังได้ได้ขึ้นต้นมาว่า นะ กาโรคสตินั้นพูดถึงกาลเวลาย่อมกลืนกินสรรพสัตว์ชีวิตพร้อมทั้งตัวเราเองทุกคนกำลังถูกกาลเวลา เป็นยักษ์ใหญ่อันกลืนกินชีวิตเราอยู่เราทั้งหลายพึงมีสติอย่าประมาท รีบขนขวาย ในชีวิตของเรารีบขนขวายก็ทำความดีไว้ แม้ เบื้องหน้านั้นเราก็ยังมีที่พึ่งอันเป็นประโยชน์อันเป็นที่สูงสุดที่ใจเราจะเข้าถึงได้ อาตมาภาพได้แสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาสุดท้ายนี้ในเทศกาลปีใหม่นี้นะขอตั้งจิตดวงฤดีที่ผ่องใส ให้ญาติโยมทุกคนเบิกบานสราญใจ คิดสิ่งใดพึงสมหวังดังจำนง อยากจะรวยมีเงินหลายหมื่นแสน หากมีความรักมีแฟนก็สมใจดังประสงค์ความทุกข์ร้อนทั้งหลายคลายจางลงทุกคนจงมีความสุขสันต์วันปีใหม่เทิน แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่เวลาจึงขอยุติลงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้
สาธุ